สวัสดีตะวัน สวัสดีโลกลา สวัสดีต้นไม้ และนกในนภา สวัสดีภูเขา ป่าน้อยในธารา สวัสดีคุณครู เพื่อนยาและฉันเอง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเจี๊ยบเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการทดลองในครั้งที่แล้ว สนุกไหมเอ่ย วันนี้คุณครูก็มีการทดลองง่ายๆที่เด็กๆสามารถทำได้ที่บ้านเหมือนครั้งก่อนมาให้เด็กๆลองทำ เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้คุณครู ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ อันดับแรกเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองวันนี้ของเรากันค่ะ แรกเลยแก้วน้ำ จาน อันนี้คุณครูใช้เป็นจานกระดาษนะคะ แต่ว่าถ้าที่บ้านเด็กๆมีจานอะไรก็สามารถใช้แทนกันได้เหมือนกันนะคะ เป็นจานที่เด็กๆใช้ทานข้าวปกติเลย เทียน ไฟแช็ก แล้วก็น้ำเปล่า อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ แต่ว่าเพื่อการทดลองที่เราสามารถเห็นสังเกตได้ง่ายขึ้นนะคะ คุณครูก็เลยใช้เป็นน้ำเปล่า แล้วก็ผสมสีผสมอาหารลงไปค่ะ ก็เลยจะได้เป็นน้ำสีเขียวแบบนี้ เด็กๆสามารถใช้เป็นน้ำเปล่าสีธรรมดาได้นะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมล่ะคะ ว่าวันนี้คุณครูจะพาทำการทดลองอะไร การทดลองของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าแก้วดูดน้ำ ทำไมแก้วถึงดูดน้ำได้ล่ะคะ อยากรู้ไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้เรามาลองทำการ เรามาดูขั้นตอนในการทดลองของเราในวันนี้กันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆนำจานนะคะ วางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำเทียนที่เราเตรียมไว้นะคะ ตั้งลงไปตรงกลางของจานค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ตั้งลงไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เด็กจุดเทียนของเรานะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเทน้ำลงไป แบบนี้ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นิดเดียวพอ จากนั้นให้เด็กๆนำแก้วที่เตรียมไว้ค่ะ คว่ำลงไปแบบนี้ เด็กๆสังเกตดูสักพักเทียนก็จะดับ แล้วน้ำก็จะไหลเข้าไปในแก้วแบบนี้ เด็กๆอยากรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น เด็กๆสงสัยไหมเอ่ยว่าทำไมน้ำถึงสามารถเข้าไปอยู่ในแก้วได้ เหตุผลก็เพราะว่าออกซิเจนภายในแก้วโดนเผาไหม้ไปหมดแล้ว ดังนั้นออกซิเจนในแก้วก็จะไม่มีแล้ว ออกซิเจนที่อยู่ภายนอกจึงดันตัวเข้าไปในแก้ว แล้วก็ดันน้ำเข้าไปในแก้วด้วย จึงทำให้แก้วนั้นสามารถดูดน้ำได้ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่เราคว่ำแก้วลงไปสักพักแล้ว เทียนที่เราจุดอยู่นั้นก็จะดับลง เนื่องจากว่าออกซิเจนภายในแก้วหมดไปแล้วนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับการทดลองของคุณครูในวันนี้ น่าสนุกใช่ไหมล่ะคะ ถ้าน่าสนุกเด็กๆอย่าลืมไปลองทำตามคุณครูนะคะ แล้วก็ส่งผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วย คุณครูจะรอติดตามดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีการทดลองที่มีชื่อว่าแก้วดูดน้ำมาให้เด็กๆลองทำเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย